เผยผลทดสอบ vivo X Fold 2 ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 ทำคะแนนได้ 1.3 ล้านคะแนน ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ vivo X Fold 2 สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ ได้เผยผลการทดสอบออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยคราวนี้ได้ยืนยันความแรงด้วยคะแนนแตะ 1.3 ล้านคะแนนกันเลยทีเดียวครับ โดยผลการทดสอบใหม่จาก AnTuTu Benchmark กับสมาร์ทโฟน vivo รุ่น PD 2266 หรือก็คือ vivo X Fold 2 ตามที่คาดการณ์กันไว้ โดยได้คะแนนไปกว่า 1,318,092 คะแนน แบ่งเป็นแต่ละหมวดหมู่ตามนี้ครับ CPU ได้ไป 288,246 คะแนน GPU ได้ไป 579,982 คะแนน MEM ได้ไป 256,004 คะแนน UX ได้ไป 193,860 คะแนน ซึ่งสเปคที่ใช้ทดสอบนี้จัดมาให้ทั้งชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 ให้แรมมาแบบ LPDDR5X ที่ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 ให้มาที่ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 เรียกว่าแรงสมกับเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นล่าสุดจากทาง vivo เลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคอื่นของ vivo X Fold 2 ที่เผยออกมาก่อนหน้านี้จะมีตามนี้เลยครับ มีหน้าจอแสดงผลหลักขนาด 8 นิ้ว ความละเอียด 2K ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 Octa-core 3.2 GHz ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีเลือก 12 GB กับ 16 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือก 512 GB กับ1 TB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Origin OS 3.0 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 866 พร้อมด้วยระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 663 และกล้อง Tele ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 663 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ